เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆเอ้ยนี่ สุดท้ายต้นหอมกับแมงลัก ยอดมะระ เสร็จแล้ว มากินกันนะ นี่นะคะ อันนี้จะทอดให้พี่หมื่นส่วนอันนี้จะไว้แกงอ่อม ยายเอาตรงปีกตรงน่องอันนี้เราเอาแต่เนื้อ จะทอดให้พี่หมื่นก่อนเราแล้วค่อยแกงนะคะจะแกงอ่อม วันนั้นแกงติดใจ นี่นะคะอาหารแฟนยายก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ไก่ทอดมันฝรั่ง มะเขือเทศน้ำแบล็คเบอร์รี่นะคะ ทุกอย่างจากสวนเราเองจ้า เมนูวันนี้ นี่ ไปจัดเสิร์ฟ ในระหว่างที่ทำให้พี่หมื่นเราก็เตรียมผักนี่ เนาะเดี๋ยวจะแกงอ่อมนะคะ เยอะแยะเลยเพื่อนๆเดี๋ยวจะเอาอันนี้ใส่นิดนึง ลองชิมดูมันอร่อยไหมที่เหลือก็เดี๋ยวจะเอาไว้แกงกะทิดูนะคะ ไม่มีเมล็ดเลย เนื้อหนาโอ้ไม่มีเมล็ดเลยเพื่อนๆดูดิ จะเอาเมล็ดที่ไหนทำพันธุ์นะเพื่อนๆไม่มีเมล็ดเลยสักเม็ดดู เออเนื้อหนามากเลยเพื่อนๆมารอลุ้นกันว่ามันอร่อยไหม ฝักเวียดนามนะคะ อันนี้เอาไว้แกง แกงกะทิ อ่ะเสร็จแล้ว ว่าจะใส่ข้าวโพดด้วยไม่เอาแล้ว ต้มกินต่างหากดีกว่า <laughs> เยอะแล้วผัก ข้าวโพดก็สุดท้ายแล้วเนาะ ใส่ทั้ง แบบนี้เลยเลยจะได้กินอรรถรสดี <laughs> แต่ผักบุ้งก็ใส่นะคะเพื่อนๆยายไม่ทิ้งนะผักยายเนี่ย ถ้ายายเก็บมากินกับส้มตำอะไรเงี้ยมันเหลือ ก็แล้วแต่ผักบางทีก็ผัดเนี่ย บางทีก็นี่แหละ บางทีก็ลวกจิ้มน้ำพริก ไม่ทิ้งนะคะ ผักไทยเราปลูกกว่าจะได้กินยายไม่ทิ้งหรอก ถ้าเก็บมากินกับส้มตำมันเหลือเราก็มาดัดแปลงเอา เดือดแล้วเด้อนี่ เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆเอ้ยนี่ สุดท้ายต้นหอมกับแมงลัก เห็นหม้อใหญ่เลยไว้กินเล่นๆตอนเย็นๆ ก็ได้แล้ว โอ้โห หอมมากเลยเพื่อนๆเอ้ย หอมแปดบ้านสิบบ้าน ยอดมะระ เสร็จแล้ว มากินกันนะคะไปจิ้มฟักแฟงก่อน เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆยายขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ หิวข้าวแล้ว บ่ายโมงครึ่งแล้ว โอ้ยเพื่อนๆถ้วยเบ้อเร่อเลยหมด อิ่มเลยทีนี้